ว่ามันหลุดเทียหนึงเลย น็อตเขาเจ้าอุดไว้ซื่อๆ
นี่คือบรรยากาศนะครับ รอบชิงที่3นะครับวอลเลย์บอลชายชิงที่3นะครับเป็นวอลเลย์บอลชายชายหาดนะครับตอนนี้เป็นบราซิลนะครับกับทีมฝรั่งเศส บราซิลได้7ฝรั่งเศสได้7เป็นเซตที่3เซตสุดท้ายท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศกองเชียร์ท่านผู้ชม นะครับไม่มีที่จะให้ยืนซะแล้วนะครับยืนก็ไม่มีนั่งก็ไม่มีเต็มไปหมดเลยนี่คือบรรยากาศของสนามวอลเลย์บอลชั่วคราวนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดของเรา เอาบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ มาฝั่งทางนี้ฝั่งทางทิศตะวันตกครับแน่นนะครับมีแต่แฟนฟุตบอลของเรานะครับ ให้กำลังใจกับทีมชิงที่3ครับตอนนี้เอาบรรยากาศ ดูบรรยากาศครับ โอ้โห แน่ เอาลูกบอลนะครับ โอเค นะครับ ทั้ง4ทิศนะครับตอนนี้ ชิงที่3เป็นทีมวอลเลย์บอลจากบราซิลกับ ฝรั่งเศส แต้มอยู่ที่8-8ครับสูสีมากครับใครจะได้ ลำดับที่3มาลุ้นกันครับ บราซิลเป็นผู้เสิร์ฟไปแล้วนะครับ ฝรั่งเศสตบขึ้นมาโอ้โหเรียบร้อย สุดยอดมากนะครับ นี่กองเชียร์นะครับแทบหาที่ยืนไม่ได้ แดดร้อน มากครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ฝรั่งเศสเสิร์ฟมาบราซิลรับได้เซตให้กับเพื่อน ตบไป อ้าว ฝรั่งเศสรับได้บราซิลเคาะลงไป9-9แล้วโอ้โหสูสีมากครับ ใครจะได้ลำดับที่3ของต่ำกว่า21ปีครับมาลุ้นกันต่อไป ตอนนี้บราซิลเป็นฝ่ายเสิร์ฟไปแล้ว กลับมาบราซิลยังได้ลูกอยู่เซตให้กับเพื่อน ตบลงไปฝรั่งเศสรับได้แล้วก็ ตบลงมาบราซิลรับได้เซตให้กับเพื่อนตบลงไปอีกเรียยัง แล้วก็ตบอะไรโอ้ เรียบร้อยโอ้ ดูกองเชียร์กองเชียร์ครับกองเชียร์ สุดยอดมากครับสุดยอดมาก
10-9
นะครับตอนนี้บราซิล 9 ฝรั่งเศสอยู่ที่ 10 ครับสูสีมาก 15 แต้มเท่านั้นใครจะถึงก่อน ฝรั่งเศสเสิร์ฟมาบราซิลรับได้เซตให้กับเพื่อนแล้วก็ ตบลงไปบราซิลฝรั่งเศสรับได้ตบขึ้นมาบราซิลรับได้เซตให้กับเพื่อน ตบขึ้นไปออกโอ้ สุดยอดมาก เนี่ย ดูกองเชียร์ดูกองเชียร์ บรรยากาศกองเชียร์ครับ เชียร์ทุกชาติขอให้ลงสนามนั่นคือนิสัยของคนไทยครับน่ารักมาก
แต้มเอามันแต้มเรื่อง เมื่อกี้เป็น
เอาบรรยากาศให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอ้โหแน่นมาก หาที่นั่งไม่ได้หาที่ยืนก็ไม่ได้ครับ <laughs> ผมก็ต้องปีนขึ้นมาเหมือนกัน เอาบรรยากาศให้ท่านเห็นนะครับ
สกอร์ขึ้นพิษแม่สกอร์แต้มขึ้นพิษ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่ บราซิล 11 แล้วก็ เอาไม่ใช่สกอร์ผิดพลาด เอาเราดูต่อไป เอาบราซิลตบมาได้แต้ม ครับ ตอนนี้
บราซิลไล่มาเป็น10-11คะแนน
บราซิลไล่มาเป็น10-11 คะแนนสูสีมากสูสีมากๆครับท่านผู้ชมครับ15 แต้มเท่านั้นใครครับจะได้ เป็น ที่ 3 ของโลก มาดูกันต่อ เอาเสิร์ฟมาแล้วฝรั่งเศสรับได้ตบขึ้นไปโอ้ ลูกนี้ทัดนะครับเป็นแต้มของฝรั่งเศส
บราซิลทำแต้มของฝรั่งเศสนำไป 12-10 คะแนน
ฝรั่งเศสได้แล้ว 12-10 12-10นะครับ กองเชียร์ฝรั่งเศสว่าไงเสิร์ฟต่อเนื่อง บราซิลรับได้เซตให้กับเพื่อน ตบลงมาโอ้ บล็อกได้ บล็อกได้ครับบล็อกได้ สูสีมาก แต่ตอนนี้ห่างแล้วครับห่างแล้วอีกแค่2แต้ม ฝรั่งเศสเสิร์ฟต่อ บราซิลรับได้เซตให้กับเพื่อน ตบโอ้โหเรียบร้อย แต้มเป็นของบราซิลตามมา
บราซิลตามมาที่
ติด 11 กับ 13 13 หรือ
11-12 คะแนน
12เอาละครับเปลี่ยนข้างครับ เอาบรรยากาศครับคุณผู้ชมหน่อยโอ้โหนี่พี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับการจัดการแข่งขันครั้งนี้ประสบความสำเร็จ มากๆพี่น้องประชาชนให้ความ สนใจวอลเลย์บอล กองเชียร์แล้วครับกองเชียร์ กองเชียร์ กลับมาดูกันต่อครับคะแนนอยู่ที่ 11-13 ครับบราซิลตามนะครับ จะ ทำคัดแต้มได้หรือเปล่าฝรั่งเศสตบขึ้นไปโอ้โห เรียบร้อยนะครับ14แล้วครับฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสขึ้นนำที่ 14 คะแนนและเป็นแมตช์พอยต์ของ
โอ้ โหแน่นสนามเลยครับ เอาละครับ ลูกสุดท้าย ของฝรั่งเศสจะทำได้หรือไม่ มาลุ้นกันกองเชียร์ฝรั่งเศส บราซิลก็ลุ้นให้ฝรั่งเศสเสียลูกนี้เอ้า เสิร์ฟมาแล้วบราซิลรับได้เซตให้กับเพื่อนแล้วก็ตบลงไปโอ้ ยังต่ออายุยังต่ออายุ
บราซิลตามมาต่อที่ 12-14 คะแนน
12 แต่ 14 ยังมีโอกาสครับโอกาสนี้ยังมีนะครับ โอ้โหเอาละครับเอาละครับ บราซิลนะครับจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟต่อครับ แต้มนี้จะมาอีกไหม กระโดดเสิร์ฟไปแล้วฝรั่งเศสได้ลูก เข้ามาบราซิลบราซิลตบขึ้นไปฝรั่งเศสยังรับได้ under ให้เพื่อนแล้วก็ตบลงไปโอ้
Brazil with score of
ผลการแข่งขันนะครับ
3-12.
ฟุตบอล
Result of the match.
วอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์โลกครับ
Brazil
ลำดับที่ 3 ได้แก่ประ
2-1.
เทศ ฝรั่งเศสครับยินดีกับประเทศฝรั่งเศสแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบราซิลครับผม
ด้วยสกอร์ เป็นผลการแข่งขันทีมฝรั่งเศสชนะทีมบราซิลด้วยสกอร์2-1 เซตค่ะ
2-1 เซตครับ
ขอแสดงความยินดีกับทีมฝรั่งเศสนะคะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ค่ะ
ดูฝั่งแฟนๆครับ
ในรายการแข่งขันคู่ต่อไป
โอ้โห
จะเป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศทีมชาย
นี่คือบรรยากาศกองเชียร์ครับ
ระหว่างทีมออสเตรียและทีมเบลเยียม ขวัญใจของท่านผู้ชมนั้น
ขวัญใจมหาชนจริงๆนะ
ระหว่าง
โอ้ฝั่งทางโน้นครับ โอ้กองเชียร์ บรรยากาศแดด เริ่ม ลดลงแล้ว อากาศดีขึ้นเยอะเลยครับโอ้ยดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวเราจะไปดู การชิงชนะเลิศนะครับ ทั้งชายและหญิง นะครับ ตอนนี้เอาบรรยากาศให้ผู้ชมก่อนครับ พบกับรอบชิงชนะเลิศ รอบต่อไปครับ นี่คือหอโหวต
ก็ได้รับความร่วมมือจากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศ
นะครับ ของเมือง ร้อยเอ็ดของเราครับหอโหวตร้อยเอ็ด หรือหอชมเมืองนะครับ ซึ่งเป็นหอโหวตที่มีความสวยงาม เราจะพาท่านผู้ชมไปชมการแข่งขันวอลเลย์บอล
ผู้ที่เกียรติที่เคารพ
ชายหาดชิงแชมป์โลกรุ่น
การที่สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยจังหวัดร้อยเอ็ด
U21 ปีนะครับ เราเอาบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมเห็น
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ก็ได้รับเกียรติจากสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ
รอบนอกสนามการแข่งขันครับ